พี่น้องสบายดีเบิร์ซูขูนซูข้นสบายดีตอนป้ายยินดีตอนทับเขายินดีตอนทับเข่าวซูซองซาวัาวานซูจ้าพี่น้องอดเวลาเปิดงานงานดีเปิดงานเดียวเนาะมื้อนี้อยู่คนเดียววันสดกับวันจันทร์เลยทุกวันจันทร์เลยคนสิเมื่อบาดเนาะ ร้อยกระพุแน่นเปล่นอยู่พุณแล้วก็เซตตัวให้แม่แล้วตรงใดนี่ติดเตาไว้ละลาพี่น้องตะว,ว,วันไฟมันยังโบ้เฮือนก็นเลยบ้ทันกิ่นสิมากินสงศ์สก่อนให้มันส่วงมันยังเปลี่ยนแบบบ็ส่วง <c oughs> <c oughs> อย่าก,ก็กินลงไปก็ซ้ำฟองลงกฟอง <c oughs> กินลงไปก็ซื่อๆอ,อยู่เ <c oughs> ปลี่ยนแบบ สงสัยเป็นโควิดมั้งแกงป่ามือพืชนี่กับใส่พักซี่ลาาใส่ยังลงไปกระดุมกระซิซ้อยู่บได้กินบัดมาก,กินกับโบได้รสชาติวันนั้นอี้อยก็พออ่วาเค็มผู้ได้รสชาติอ่วาเค้มแม่ผู้บได้รสชาติอะนิ้ลงไปกระซื้อดังกับโบได้กินอยังมือหอมกับโบได้หอมนามูหวัดกระตุนกระตุ่มบ้านนี่ อยากกินนั่มครับให้ร้อยฮาให้กินลูกก็ได้แม่เศร้าแล้วสงสัยลูกสิเป็นต้อยู่นี่เห็นสูกทีมม่หมกเปิดแห่นมูนีทารุนทีโนวาซิมีลูกค้าพอเนาะ คนก็นเริ่มแพงค่ะขนาดแล้วก็บเมค,ค้ามันก็นลายนิสแต,ตเตเมค,ค้าขายปิ่งเดี๋ยวนี้พี่นอ้องเอ้ยบ้านใดก็มีบ้านหนึ่งโฉมสามคนก็มีขา,ายแต่แนวเดียวกันเดี๋ยวหาตัวหาแนวอื่นมาขายเดี๋ยวนี้่ว่าเดียวครับทั้งเบิ่งแล้วอันบุญสมโพธิอยู่บ้านก็พี่นอ้อง พอว่าวันวันเสารนะ์เสมโูดเท่ากับเสีนเมื่อนแต่วันพาห์ทที่กบบจักเมื่อเห็นเรียบร้วนมากเจ้า เปิดหอดประตูหน้าบ้านแล้วเปิปลี่ยก็พี่น้องไฟติดแล้วตอนสามโมงกลัวสามโมงเข่งเหงา 过你 เน้นบัวสางด้ยแต่มันขึนอยู่บัดียคลายด้วแล้วมาแล้วเดียคลายแต่มันขึ้นเพราะว่ามันขึ้นอย่บุญบ้านเราในเฮือนเรา เลื่อไรเาก็พอแล้พี่ พักไว้ก่อนที่นอกแบบเอาใส่ทงไว้นะเียวกับผักไปแล้วข้าเจลมากเลยปวดท่านไว้จะสีหาสุดูตร จะเป็นสามสี่จุดน,อ,นอร์ฟิโนนี่ประมาณนี้กระเด้บักคลายทิ <c oughs> พเพราะว่าเจียวแล้วหายมากกรบปุลายปไนไหนแต่ก็พอดีสันถ้าไปจิ้มอะไรกระโบเบิร์ตกพี่นอ้องเอากาเซ่ถุงหน่อยถุงใหญ่เนาะบางคนก็เอาซื้อน,น้อยก็ถุงน้อยไปซื้อหลายก็ไปถุงใหญ่ กิ็ตกต้องกระตกใหม่สี่พันเลยพี่น้องก็แพงเลยค่ะขายเป็นเงินลาวเนาะอุ้ยยังไปลบงมาสบายดิปลาลูกทาผิด,ดเห็นอยู่เห็นอยู่ยังมาพี่เห็นอยู่ดอกสบายป่าลูกขายซอยแม่เด้ะมันได้ค่าพักค่าแจวอยู่ก่อเนาะ พักรับเจลในการข้าวเ,เ,เจ้าหามาน้ำเด้พี่น้องมาน้ำข้าวเจ้าเลยซ,ซื้อขึ้นมีแตนเอาม่านันนี่แล้วก็มีแต่มาย่างขายเลยเนาะเจลอยังกับบริเห็ดจ้ะก็คือไปซื้อน้ำข้าวเจ้าใหม่เงินสองพันเนาะไปซื้อนี่พักรถแบบนี้นี่พักแบบนี้มายังบ่ทันซุกแต่การน,นีเจลเข้ ใายเนาะใ่กาได้ไม่เราคาทุกักี่ก็คือว่าลายอยู่ั่ไร ต่นซีมาเลยบอสอ่ะบางยมมาให้แมซึ่งกินในเด้อค่ะแม่สืบจะกินมังยม้ยตัวใดคือมันใช่หรือเปล่าแกมล้วไม,ม่ยัง <c oughs> มแม่อยากในเฮืนอยาแก,ก,ก่นะลูกมันแสี่ สิวาา่าได้ตัวมันมีเลยบ่อยอยากอยากแต่ตัวมันโบมีมมเวลาเป็นไข่เนี่ยก็พี่นุองเหือซ้ำกับตอนชื้ผ้าเลยเนาะอยากเนี่ยก็ยากอยากบดิกินก็ให้ายราวังไปได้หนแล้วค่ะเด็กกยังโบปานได้ชือผ้าในน,นนี้อันลีอโล ็ได้กินไห้ย, <c oughs> ย่างดเดียวร้อยเบิ้งนถดด้วยลูกลาแก้วทังเ็ปไปเรียนกะค่อ,คอได้ยู้นะแม่ดอกโอ้งเฮี้ยตอนแรกก็บโบด้ไปไปเด็ตอนเศร้าจังน้อยยนี่มันมีงานดอกมีย่างก็บ่บดี ขเแบบขา,าเฮียนแบบเขาเฮี่ยนแบบบเป็นปกติขาดขาดเครื่องคืนแม่ไปงานแล้วก็พักแม่ติดงานแล้วก็พักจะน้อยกับงานดองงานบุ มื่อนี้เขาเอามาาโบลายาะพี่นองเพราะว่าลูากค้ากระหางใายไปแน่แล้วแล้วก็มื่อนี้บ้าต้นฝ้าวแน,น่ก็เลื่อนบุรีเอาม้าลายอยัน มืออื่นอยากไปไม่อยู่อย่เขาในเมืองไม่ดูอยากไปจอบเบื้องอันละฮัททิ้นยวนไปสนีเมืองเนาะเดี๋ยวเขาไปจอบเบื้องพอมันมันสามเดือนแล้วเจ้าว่าหอดเดี๋ยวจากเจ้า,จาเ,เขาไปจอบเบืง้งเขาอันได้ไปสนีแล้วกัน กฮัดพินเลิฟกันยังสิเดียเขาธนาคารอี่ไปดิย,ย่านที่สุดคือเข,ขาธนาคานอกซะสุดนนะ่ะโบก้าเขาพี่น้องเขาไปแล้วมันเป็นแบบเก่งๆบันนอกโบก้าเขาธนาคานแต่ไดมากโบก้าเขาธนาคานะพี่นโก้าไปแบบไปเจอเถื่อนไปเปิดบัญซีบางท่าก็ยังห้ยซาวันผาไป ข้าไปแล้วมันสั้นแบบมันดูเต่นเหตุนี้ก็บอกถอือเป็นรอกภาคเลยเมื่อวานเป็นตาแสบแฮปพี่โหลดแคปเจอให้ในจ้า นี้สี่โมงแล้วเนาะเด็งหน่อยกับลังเหลือกคุงเฮียจากน้อนเขาเจ้ากับมาแล้วเขาเจ้าขายไปเห็นตุกขามันซีไฮกันยอดอันเที่ยวปิดเที่ยวเปิดนี่แหละพี่น้องมื่อนึงปิดมื่อนี่ขายมืออื่นผัดปิดอีกน้นี่ คลิปนี้ก็คือสิะคอนอยุยนาตล่นเลยเด้อนะขอบใจเบิร์สู้ผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ้งโคสาน่าให้ในเด้อพ่อกันคลิปน้าไปเรื่อสวาสดีจ้าว่ากุกยากลีนท่านกัน